อ่าสวัสดีครับ จากร้านรองเท้ามือสองคัดเกรดสภาพดีนะครับอ่าวันนี้เช้าวันศุกร์นะครับ ก็ เป็นโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ ซื้อหนึ่งคู่นะครับสามร้อยบาท ซื้อสองคู่แถมฟรีหนึ่งคู่ชำระเงินเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ก็ ลูกค้านะครับ ที่ท่านนี้นะครับก็ เมื่อวานมาซื้อไป สามคู่แล้วนะครับ วันนี้จะมาจัดเพิ่มอีกนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่แวะมานะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับรองเท้านะครับ มีเหลืออีกเยอะนะครับ ที่เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็รีบแวะมานะครับ ก่อนที่รองเท้าที่ท่านเห็นอยู่อยู่นี้นะครับ จะหมดไปนะครับ ก็ตกคู่ละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ คือต้องซื้อ สอง คู่ชำระเงิน หกร้อย ได้รองเท้าไป สาม คู่นะครับ ถ้าซื้อคู่เดียวนะครับ ก็จะ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แวะมานะครับ มีรองเท้าหลากหลายให้เลือกนะครับ โอนิสุกะก็มีนะครับตัวนี้นะครับ และแบรนด์อื่นๆนะครับ แล้วก็จะมีพวก Converse นะครับในตะกร้านี้เราก็มีนะครับ Converse ต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าหรือจะเป็นแบบนี้นะครับก็มีนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ รองเท้าดีทุกคู่นะครับ พร้อมใส่นะครับ รีบมานะครับ ก่อนที่รองเท้าจะหมดนะครับ ขอบคุณครับ